นี่จ้ะ มีอะไรมาโชว์ ได้มาแล้วเนาะทุเรียน ฮ่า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 ฝ่าฝนไป จองไว้ด้วยนะเนี่ย ถ้าไม่จองเขาก็ไม่ให้นะ สองกล่อง ถ้าซื้อสองกล่องได้กล่องละสองร้อยแปดสิบ ถ้าซื้อกล่องเดียวได้กล่องละสองร้อยเก้าสิบ ก็เลยซื้อสองกล่อง วันนี้กินหนึ่งกล่อง พรุ่งนี้กินอีกหนึ่งกล่อง พรุ่งนี้กินมัง แล้วเขาว่าว่าไอ้นี่ เคยใครเคยกินมั่ง ไอ้สละอินโด โลละร้อยหกสิบห้า ก็ซื้อมา เพราะอยากกินเขาว่ามันกรอบ มันหอม อะไรอย่างเงี้ย ก็เดินซื้อมา ดูเหมือนดำๆนะ แล้วมันไม่มีหนามเหมือนบ้านเราด้วยนะ ดูดิ เลิศอ่ะ ก็อันนี้อีก <laughs> อันละสามสิบเก้า เขาเรียกว่า เอ่อ ข้าวโพดราชินีอะไรนี่แหละ ต้มแล้วเรียบร้อย นี่แหละที่ฝ่าฝนไปเอา จะโชว์กินทุเรียนโชว์สักหนึ่งพลูแล้วกัน ความจำเริญจิตกินกล่องนี้ดิ้ง อันนี้เหมือนว่าเธอจะรอให้ฉันกินพรุ่งนี้เนาะ ดูเธอแบบยังกรอบๆอยู่อะไรเงี้ย ฉันก็จะกินเธอในวันนี้ สุดยอด ยอด ริบบิ้นทองมาเชียร์เธอ ช่วงโควิดนะ ทุเรียนก็จะมายาก หายากมาก มายากมาก แต่ก็ มันก็ต้องกินอะ เราไม่ได้กลับไทยเนาะ กลับไทยก็คงจะไม่โหยหาอะไรเท่าขนาดนี้หรอก นี่คือโหยหามาก อืม แกะช้าเพื่อ อืม มันแข็งอ่ะ มันแข็งอยู่ อันนี้พอลุ้น มันเหมือนแฮมเบอร์เกอร์เลยเนาะ <laughs> บ้าไปแล้ว อืม อืม น่าสงสารเนาะ คนอยู่เมืองนอกน่าสงสารมาก อยากจะร้องไห้ อืม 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 อร่อยมาก อร่อยมากจริง อร่อยมากจริงๆ คำแรกของหนึ่งปี คำแรก มายากมาก ไม่งั้นจะฝ่าฝนไปหรอ คืออยากมาก อืม ดูนะคะ ลิ้มรส เคี้ยวบ้างอะไรบ้าง ไม่ใช่กลืนลงคออย่างเดียว อืม ทีนี้เราก็จะมารีวิวไอสละ อินโด ที่เขาว่า ทั้งหอม ทั้งกรอบ เมื่อกี้ทุเรียนยังติดปากอยู่เลย ตลกมาก เออ นี่ มันไม่มีหนามนะ ดูดิ แกะง่ายมาก แกะอะ เนื้อเขาว่าเป็นสีขาว แกะตรงนี้เลย อะไรที่เราไม่เคยกินเราก็ต้องกิน เพราะเราเกิดมาเพื่อกิน กินแล้วก็เพื่ออยู่ ในเมื่อเราไม่ได้ลงไทย เราก็ต้องมีผลไม้ไทยกิน หรือว่าอินโดนั่นเอง เพราะเขาขายที่ร้านไทย ร้านที่คานสตูนดีมากเลยนะ เขาจะบอกว่าเขามีสินค้าอะไร มีโปรโมชั่นอะไร แล้วเราก็แบบวางแผนไปแบบไม่ต้องไปนั่งเลือก บางทีอะถ้าเราไม่รู้ว่าเขามีอะไรอย่างเงี้ย แล้วเราจะซื้อเกิน เป็นหลายพัน จากที่ไม่ถึงพัน ก็จะกลายเป็นหลายพัน อันนี้คือเขามีอะไรอะไรแล้วก็กะไว้เลย แล้วก็ไปหยิบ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 จองจองจอง แล้วก็ กลับบ้าน เมื่อกี้เพิ่งไปนะ ใช้เวลาไม่เท่าไหร่ ดูดิ เนื้อมันเป็นอย่างเงี้ย แข็งดีมาก น่าจะแบบว่ากัดกรุบเลยนะ ก็ ไม่หอมเท่าไหร่ อือหือ ไม่ได้หอม มันกรอบไปอ่ะ มันไม่ชินอ่ะ คำแรกไม่รู้เหมือนกัน มันอาจจะแบบแปลกๆสำหรับเรา ถ้าเป็นของเมืองไทยใช่ป่ะ มันจะแบบว่าจมเขี้ยวเลย แล้วก็จะมีแบบ น้ำออกมาอะไรเงี้ย แต่อันนี้มันเหมือนกับ เรากินของดิบอะ แต่มันสุกแล้วนะ ดู ถ้าเป็นเมืองไทยใช่ป่ะ แล้วกัดเข้าอย่างเงี้ย จมเขี้ยวเนี่ย น้ำจะมาเลยอะ ซับแล้วก็หอมสลัด อันนี้กลับไปก็ แห้งๆ สรุปเราไม่ชอบอะ แต่ก็ซื้อมาลอง ยังเหลืออีกหลายลูกเลย ไม่ชอบอะ ไม่เหมือนสลัดบ้านเราชอบสลัดบ้านเรามากกว่า สลัดบ้านเราหอม อันนี้มันมันไม่ได้หอมแบบ แบบนั้นนะแบบสลัด หอมยังไงไม่รู้ แล้วมันเหมือนกับว่า มันเหมือนกับว่าไม่สุกอะ มันมันไม่เหมือนบ้านเรานะบ้านเรา มันจะ เนื้อมันจะติดไอ้นี่เลยอันนี้มันจะร่อนเลยอะ กินแล้วน่าจะท้องอืดเดียว มันจะร่อนเลย ก็ ลูกที่สองลูกที่สามอาจจะอร่อยอันนี้ลูกนี้ แปลกว่ะ ก็มาแบ่งปันกันเนาะ เผื่อใคร อยากจะรู้ว่ามันเป็นไง บางคนก็ชอบ เนี่ย หลุดออกมาเลย แต่ ตัวความคิดเห็นส่วนตัวชอบสลัดเมืองไทยมากกว่า เนาะ เมื่อกี้พูดผิดเนาะว่าราชินีอันนี้เขาเรียกว่าข้าวโพดทับทิมสยามเนาะ ที่เราซื้อมาหน่วยละสามสิบเก้าโครน ร้อยยี่สิบบาท ร้อยยี่สิบบาทเดี๋ยวเรามาลองกัดดู รีวิวนะเผื่อใครยังไม่ได้กิน อ้อย อืมเนาะ เหมือนแบบ ย้อมสีไงไม่รู้อะเนาะ ค่ะค่ะ อืม มันเป็นเหมือนข้าวโพดสวิต ข้าวโพดสีเหลืองอะ กินเหมือนอย่างนั้นไม่ใช่ไม่เหมือนข้าวโพดข้าวเหนียว อันนี้แกะมาจากห่อเลยนะเขาบอกว่า สามารถกินได้เลย ต้มมาแล้วซีมา ทับทิมสยาม รู้สึกอะไรกับทับทิมสยามไหม ข้าวโพดสวิตอร่อยกว่า อันนี้ก็ งั้นงั้น ไม่ได้แบบว่าว้าวอะไรเงี้ย ไม่ว้าวไม่ว้าว แต่ก็กินได้อยู่เมืองนอก แต่ถ้าอยู่เมืองไทยก็ไม่ได้สรรหาจะซื้อ ข้าวโพดธรรมดาดีกว่าข้าวโพดหวาน ดีกว่าหรือไม่ ข้าวโพดข้าวเหนียวอร่อยกว่า นะจ๊ะ นี่ทับทิมสยามกินแล้วเนาะ เป็นแบบนี้